ขอต้อนรับสู่ part ที่ สาม ของ Bookshelf Tour นะคะ วันนี้ก็จะเป็นโซนของนิยายวาย ซึ่งรอบนี้เราจัดแบบเรียงตามสำนักพิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นตู้แรกของนิยายวายนะคะ เปิดมาด้วยพี่เซนก่อนเลย ซึ่งอันนี้ขออธิบายเอาไว้ก่อนว่าน้องสูงมาก ณ จุดนี้ผมเอื้อมไม่ถึงจริงๆ แต่บน shelf เนี่ยก็จะมีเรื่อง The Earth is Online เล่มหนึ่งถึงเล่มสามนะคะ เล่มที่เหลือยังอยู่ข้างบนอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้อ่าน อันนี้จะเป็นแนวแบบ survival ด่านเกมเล่มแรกผมเกือบอ่านไม่รอด
เล่ม
แต่พอเล่มสองปุ๊บแบบไฟติดเลยอะสนุกมาก อีกเรื่องที่เราชอบบนชั้นนี้ก็คืออร่อยล้นวังค่ะใครที่ต้องการความนุ่มฟูต้องการเติมแมว
ค่ะ
ต้องการแนวพระเอกเป็นแมวแบบแมวจริงๆอะเรื่องนี้คือตอบโจทย์มาก ส่วนอีกเรื่องเนี่ยอาจจะมองยากหน่อยเพราะว่าน้องมีแต่สันแต่มันเป็นเรื่องเอ่อผมจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ในระบบวันสิ้นโลก ซึ่งเรื่องนี้มันจะมีความเป็นแบบสองแนวในเล่มเดียวอ่ะก็คือเป็นทั้งเรื่องวันสิ้นโลก แล้วก็เป็นแนวแบบดราม่าคนรวยแย่งชิงธุรกิจสนุกอยู่ shelf ต่อมาก็ยังเป็นพี่เซนนะคะ เรื่องเด่นๆที่เราชอบเลยก็จะมีเรื่องอาชญากรรมรักเหนือคลื่นกลืนสมุทรที่ยังไม่ได้แกะซีลเนี่ยเพราะว่าเรามีเป็นอีบุ๊กหมดแล้วอันนี้น้องเป็นแนวสืบสวนสอบสวนนะคะจักรวาลเดียวกับอาชญากรรมรักในม่านเมฆที่อยู่หลัง
ซึ่ง อันนี้
standee ทั้งหลายแหล่นะส่วนตัวแล้วเราชอบม่านเมฆมากกว่า
ซึ่ง
แต่ว่าเราก็ชอบทั้งสองเรื่องเลย ต่อมาอันนี้เป็นแนวเกาหลีนะคะ เป็น Guide Verse ก็คือเรื่องบันทึกของ Esper Class C
อันนี้
เพิ่งอ่านจบเล่มแรก คือทุกเรื่องที่เราอ่านจบไปแล้วเนี่ยสามารถดูรีวิวได้ในช่องนี้หรือว่าในช่อง TikTok นะคะ แต่ถ้าเป็นใน YouTube หรือว่าใน YouTube Short เนี่ยอาจจะมีไม่ครบ เพราะว่ากำลังทยอยลงอยู่ค่ะส่วนเรื่องนี้ไม่ใช่ของพี่เซนแต่ว่าเป็นสืบสวนสอบสวนเช่นกัน
ค่ะ
ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็คือ Case File Compendium หรือที่อาจจะรู้จักกันในชื่อปิ้งอันเปิ่นนะคะ เป็นผลงานของแม่โลเปาคนที่เขียนเรื่องฮัสกี้นาโง่ค่ะ ต่อมาเรื่องนี้เป็นสืบสวนของคุณพีต้าค่ะ
ค่ะ
ชาลาในอนธการสนุกมาก พล็อตดีเคมีจึงนี่คือเราฮึบเอาไว้ไม่อ่านเล่มห้าเพราะว่าเล่มหกยังไม่มามาเป็นฝั่งของสำนักพิมพ์มิวเซตนะคะ
ต่อ
เรื่องแรกก็คือผมเทพจนทุกคนอยากลุกขึ้นมาปรบมือให้ เรื่องนี้ก็จะมีแนวแบบปราบผีปราบวิญญาณหน่อยสนุกเหมือนกันวัตถุโบราณลงเขาเนี่ยก็วายคล้ายๆเรื่องที่แล้ว
ส่วน
แต่เรารู้สึกว่าจะมีความฮากว่านิดนึง แล้วก็เน้นไปทางพวกสัตว์เทพสัตว์วิเศษมากกว่า
แล้ว
ส่วนอันนี้ก็เป็นแนวแบบนักโพสต์ปราบผีเหมือนกันค่ะ ก็คือคุณหมอลัทธิเต่า
ยอด
ซึ่งอันนี้เป็นงานคุณลาเมียนน้องก็จะแบบมีความเนิบๆนิดนึง ต้องอ่านในช่วงที่ mood มันได้จริงๆ ตอนนี้ก็เลยเพิ่งอ่านไปแค่เล่มเดียว ต่อมาก็ยังเป็นคอนเซปต์แบบภูตผีปีศาจอยู่ดี อันนี้คือเรื่องร้านอาหารปีเสียเข้าได้แต่ห้ามออกก็จะมีความเป็นสัตว์เทพมีความ comedy หน่อย อันนี้เหลือเล่มสามเล่มสุดท้ายยังไม่ได้อ่านมาอันนี้เป็นยุคระหว่างดวงดาวนะคะ
ต่อมา
มีความนุ่มฟู ก็คือเรื่องพ่อค้าแสนขี้เกียจอันดับหนึ่งในโลกแห่งเหล่าสัตว์ ส่วนอันนี้จะเป็นแนวแบบสู้ซอมบี้ด้วยไสยศาสตร์ ก็คือเรื่องการเกิดใหม่ของหัวใจเวียน ต่อมาเป็นแนวจีนโบราณเงือกน้อยแทนคุณเล่มเดียวจบค่ะชีวาไม่สูญเปล่า ส่วนอันนี้ก็จีนโบราณแนวยุทธภพนุ่มฟูมากนุ่มฟู สุดๆ ก็คือเรื่องยุทธภพกว้างใหญ่ถึงเพียงนี้ ต่อมาเป็นแนว
ต่อ
survival horror ที่พระเอกคือน่ากลัวกว่าผีคือเรื่องผมใช้จูบเพื่อเคลียร์เกมสยองขวัญ
ก็
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเรื่องที่บน shelf ในห้องนี้ไม่ได้มีครบทั้งเซตอาจจะมีแค่เล่มหนึ่งเล่มสองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเพิ่งอ่านถึงแค่นี้หรือไม่ก็คือเราอ่านในอีบุ๊กเล่มหลังๆไปแล้วอะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นเล่มนี้ที่ผมมีครบทุกเล่มเป็นอีบุ๊กแล้วก็คือพันธนาการเงือกเป็นแนว
เป็น
omegaverse ที่ setting โลกซับซ้อนมาก ถ้าใครอ่านเล่มหนึ่งแล้วยังไม่คลิกอ่ะเรารู้สึกว่าเล่มสองอ่ะทำให้เราคลิกมากๆ ต่อมาก็จะเป็นของฝั่งสำนักพิมพ์ฟรีเซียนะคะ อันนี้คือเรื่องชีวิตของพวกผมสงบสุขจริงๆนะคะวันนี้คือสนุกมาก
ชีวิต
แต่ว่าเราอ่ะชอบแทบทุกเรื่องของนักเขียนคนนี้อยู่แล้ว ก็คือคนที่เขียนเรื่องจอมมารก็อยากรู้เช่นกันต่อมาของฟรีเซียก็สนุกมากเช่นกัน
เรื่อง
ก็คือเมื่อผมเปิดคลินิกในวันสิ้นโลก ก็คือเป็นแนววันสิ้นโลกแบบอะไรใหม่ๆ มากนายเอกเป็นซอมบี้อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบปราบผีสัตว์เทพ
ส่วน
ก็คือเรื่องกลยุทธ์การเอาตัวรอดจากคุณบอสผู้ไม่ใช่มนุษย์ ต่อมามาที่สำนักพิมพ์นาฬิกาทรายกันบ้าง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เรา love มาก แต่เราเป็นคนที่ชอบเรื่องยุคระหว่างดวงดาวมากๆอยู่แล้ว ก็คือเรื่องผมไลฟ์สดเลี้ยงลูกสัตว์ในยุคระหว่างดวงดาว ต่อมาก็ยังอยู่ในธีมยุคระหว่างดวงดาวนะคะ ก็คือเรื่องแมวตัวสุดท้ายในจักรวาลตามชื่อเรื่องเลยนายเอกทะลุมิติมาอยู่ในจักรวาลที่ตอนนี้ไม่มีแมวแล้ว
ตาม
ต่อมาเกิดใหม่เป็นเน็ตไอดอลค่ะ เป็นแนวกลับมาเกิดใหม่อีกรอบ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนน้องนายเอกน่าจะเป็นเชฟ ต่อมานี่คือแบบลูกรักตลอดกาลในแนววงการบันเทิงของเราก็คือซูเปอร์สตาร์ชิงบัลลังก์ถ้าใครอยากลองแนววงการบันเทิงเนี่ยแนะนำเรื่องนี้เลยต่อมาก็จะมีความนุ่มฟูหน่อยมีเด็กน้อยก็คือเรื่องวงการบันเทิงมีเชฟใหญ่อุ้ยส่วนเรื่องนี้ก็คือเป็นวงการบันเทิงที่ควรค่าแก่การตามอีกเรื่องเลยคือ
ถ้าใคร ต่อ ส่วน
Very Happy มาอันนี้เป็นแนวจีนโบราณค่ะ
ต่อ
ข้ามเวลามาเป็นผู้ชายของเขา ชั้นต่อมายังอยู่กันที่นาฬิกาทรายนะคะ อันนี้เป็นแนวปัจจุบันก็คือเรื่องได้ยินว่านายจะแต่งฉันเป็นภรรยา ส่วนเรื่องต่อมาเป็นแนว omegaverse ค่ะ ลุ่มหลงในกลิ่นไวน์ต่อกันที่สำนักพิมพ์ไอริสนะคะ
ไม่
อันนี้เป็นแนวปราบผีค่ะ ก็คือ My Five Elements Are Short of You เป็นเรื่องที่เราชอบที่สุดของนักเขียนคนนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นแนววงการบันเทิงค่ะ เป็นนักร้องก็คือเรื่อง Fan Service Paradox ก็เป็นอีกเรื่องที่เราชอบมากๆเช่นกัน ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว แต่เรื่องนี้ผมก็ชอบอีกแล้ว ก็คือเรื่องจอมมารก็อยากรู้เช่นกัน เป็นแนวแบบนักพรตเทพเซียนหน่อย setting เรื่องการฝึกวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแน่นแต่ผมชอบมากเรื่องนี้ถ้าใครที่ชอบผลงานของนักเขียนมิสเตอร์ดิออเนี่ย
เรื่อง
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เราว่าค่อนข้างเข้มข้นของเขาเลย
แต่ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความคลั่งรักอะนะ
ต่อมาก็ตัวพ่อในด้านความกาวความ comedy ก็คือมิสเตอร์ดิออนั่นเองส่วนอันนี้จะเป็นสายแบบดราม่าละครหลังข่าวในยุคระหว่างดวงดาวค่ะ
ส่วน
ก็คือโปรดลืมว่าเราไม่เคยรักกันซึ่งอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ไทเซนะคะ
ซึ่ง
ต่อมาเป็นของสำนักพิมพ์ Clover ค่ะคำสาบานแห่งพันธสัญญาเงือก อันนี้จะเป็นแนวออกไซไฟยุคระหว่างดวงดาวส่วนต่อมาคือแนวทะลุมิติ
ส่วน
แนว omegaverse แล้วก็แนววงการบันเทิง และพระเอกธงเขียวในตำนานก็คือ Accidental Mark ควรค่าแก่การตำมากอันนี้ก็คือเป็นแนววันสิ้นโลกที่ผมชอบมาก
ควร ต่อมา
มากๆก็คือคู่มือสู่ความตายฉบับบอส คือมันอร่อยอ่านเพลินจนรู้สึกว่าต่อให้เขาเหมือนเปลี่ยนหมวดกลางคันมันก็ยังสนุกอะต่อมาก็เป็นเรื่องในตำนานอีกเรื่องเหมือนกัน นั่นก็คือทะลุมิติมาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของหวานใจในนิยาย หรือพี่วี่สามีคุณ อันนี้เป็นปก original นะคะเอาจริงๆ Clover ก็มีแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นแหละ และเรื่องนี้ก็เช่นกัน นั่นก็คือเมื่อยมทูตเดบิวต์เป็น center หรือว่าออเดอร์ทันลูนั่นเองอันนี้ก็คือยุคระหว่างดวงดาวที่โคตรดีโคตรนุ่มฟูก็คือผมไม่ใช่มนุษย์แล้วครับ
ส่วน
เป็นยุคระหว่างดวงดาวที่นายเอกมาเกิดใหม่เป็นราชาเซิร์กส่วนอันนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงเลย แต่เราว่าค่อนข้างชอบเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นก็คือบทเฮงซวยนี้ไม่ขอรับไว้
อันนี้จะออกแนววันสิ้นโลก
ต่อมาเป็นสำนักพิมพ์ฟินค่ะ คู่มือเลี้ยงดูศัตรูตามธรรมชาติ อันนี้ก็คือจะออกแนวยุคระหว่างดวงดาว ครึ่งคนครึ่งสัตว์ เน้นความนุ่มฟู ส่วนอันนี้จะเป็นแนววงการบันเทิงผสมความแฟนตาซีเทพเซียนเล็กน้อยก็คือเรื่องเปอร์สตาร์ผู้นั้นคือปีศาจจิ้งจอกหมื่นปี
ซุป
ชั้นสุดท้ายของ shelf นี้แล้วทุกคนก็คือยังอยู่กันที่สำนักพิมพ์ฟิน อันนี้ก็เป็นแนววงการบันเทิงอ่านเพลินอีกเรื่องเลย คือเขาหาว่าผมจนกรอบส่วนอันนี้เป็นแนวทะลุมิติเป็นแนวจีนโบราณชิงบัลลังก์ด้วยก็คือเมื่อผมกลายเป็นปลาตัวโปรดของอ๋องทรราชและใช่ค่ะนายเอกเป็นปลาเรื่องนี้ก็คนเขียนเดียวกันก็คือทะลุมิติมาเป็นแสงจันทร์ขาวของฮ่องเต้ทรราช
ส่วน อีกเรื่อง
มาต่อกันที่อ่าน book บ้างนะคะ อันนี้เป็นเซตซีรีส์เดียวกัน คือภรรยาคณบดีกับสามีอัยการนี่น้องเป็นวายไทยนะคะ
อันนี้
ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว คือเขมจิราต้องรอด อันนี้ก็เป็นแนวผีเหมือนกันค่ะ ก็คือเรื่องคุณวาน่ากลัวกว่าผี ส่วนอันนี้ก็เป็นแนว survival horror สนุกมาก ก็คือเรื่องผมคือตัวบั๊กแห่งโลกสยองขวัญ ต่อมาก็เป็นนักเขียนวายไทยเหมือนกันนะคะ ของสำนักพิมพ์ World o l e d ก็คือเรื่อง The Grim Lover รักลืมตายเป็นคนเขียนคนเดียวกับเรื่อง
อันนี้
Pit Babe นะคะ ต่อมาเป็นคนเขียนเดียวกับเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆ แต่เรื่องนี้ก็คือแฟนตาซีจ๋าๆไปเลย เอาจริงน้องอยู่หมวดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คมสะท้อนดอกท้อนะคะ อันนี้เป็นของอิงทีบุ๊ก ส่วนพวกที่เหลือหลังจากเนี้ยคือเรายังไม่ได้อ่าน แต่ว่าเหมือนเราเอาออกจาก priority ไปแล้วก็เลยเอาลงมาไว้ตรงนี้ก่อน ตอนแรกว่าจะปล่อยต่อ แต่ตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าจะลองอ่านก่อนแล้วค่อยปล่อยต่อดี ที่เห็นก็จะมีเรื่องยอดเซียนสตาร์การ์ดอย่าหยิบขึ้นมานะนั่นขยะไม่ใช่แฟนก็เด็กฝึกระทึกขวัญที่เหมือนเรายังไม่ค่อยคลิกกับภาษาเขียนเท่าไหร่
แล้ว
แต่ก็อยากจะลองกลับไปอ่านอีกรอบดูเหมือนกัน
ก็จบ
ไปแล้วนะคะสำหรับ part ที่สี่ไหมของการทำ Bookshelf Tour ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย